ใครที่กำลังรู้สึกว่าการเดินทางไปทำงานในแต่ละวัน มันทั้งเหนื่อยและกินเวลาชีวิตมากๆ วันนี้ผมอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักกับโครงการหนึ่งที่ทั้ง location ดีและติดทางด่วนศรีรัชนั่นก็คือโครงการบ้านกลางเมืองดิเอราปิ่นเกล้าจรัญครับ บ้านกลางเมืองดิเอราปิ่นเกล้าจรัญต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นทาวน์โฮมระดับ high-end จากบริษัท AP Thailand เลยนะครับ สร้างตั้งแต่ปี 2020 ที่เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮมลักษณะ 3 ชั้นทั้งโครงการเลย เนื้อที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ 20 ตารางวาจนถึง 45 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยจะเท่ากันทั้งหมดเลยก็คือ 152 ตารางเมตร มีอยู่ทั้งหมด 119 ยูนิต และที่นี่ค่าส่วนกลางจะอยู่ที่ 88 บาทต่อตารางวา โครงการนี้จะตั้งอยู่ในโซนปิ่นเกล้าจรัญนะครับ หน้าโครงการเนี่ยติดอยู่กับถนนเลียบด่วนศรีรัชเลย จากตัวโครงการเองเนี่ยไปถึงทางขึ้นทางด่วนเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ 5 นาทีเอง ตัวโครงการเนี่ยก็ยังใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินด้วย ก็คือสามารถขึ้นที่สถานีบางพลัดได้เลย แล้วก็ยังมีสถานีบางบำรุที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงอีกด้วย ยังไม่พอนะครับ เอาจริงๆแถวนี้ยังมีโรงพยาบาลแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าอีกมากมายเลย อย่างเช่นโรงพยาบาลหูตาคอจมูก หรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าโรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลศิริราช อ่ะพอไปถึงเรื่องโรงเรียนเนี่ยก็จะมีพวกโรงเรียนสตรีนนท์เซนคาเบียน หรือว่าจะเป็นบดินทร์เดชานนทบุรีด้วย อย่างที่ผมเคยบอกว่าโครงการนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่รู้สึกว่า ไม่ได้อยากซื้อบ้านในเมืองใน budget ราคาแพงๆ แต่ว่าอยากออกมาชานเมืองนิดนึง แต่ว่าสามารถเข้าเมืองได้ง่ายๆ เดินทางได้สะดวก ไม่อยาก spend time ในการใช้ชีวิตตอนเช้าเวลาเราจะออกมา ผมแนะนำว่าโครงการนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลย แล้วก็มาถึงในส่วนของบ้านที่ทางโฮมเราดูแลอยู่นะครับ นั่นก็คือหลังนี้จะเป็นหลังริมของโครงการ และที่สำคัญคือบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ 197/89 สำหรับใครที่ดูศาสตร์ฮวงจุ้ยนะน่าจะพอรู้ว่าเนี่ยคือเลขมังกร เรียกว่าเป็นเลขที่สร้างเงินสร้างรายได้เลยก็ว่าได้ ต้องบอกก่อนว่าในโครงการนี้โดยปกติแล้วครับเขาจะพื้นที่ใช้สอยของแต่ละหลังจะอยู่ที่ประมาณ 152 ตารางเมตร แต่หลังเราต่อเติมเต็มแบบ full option ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 200 ตารางเมตร และพื้นที่บ้านเราเป็นหลังริมจะอยู่ที่ 39.2 ตารางวา และด้านในจะ full option แค่ไหนเดี๋ยววันนี้ต้นพาไปดูเชิญเลยครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือ living room ที่เราอยู่กันตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ต้นบอกไปว่าหลังเนี้ย built in จัดเต็มแบบ full option อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าทั้งเคาน์เตอร์ทีวีหรือว่าห้องน้ำเคาน์เตอร์ครัวอะไรเงี้ย built in ทั้งหมดและทำไว้แบบ luxury ด้วย เท่านั้นไม่พอจากที่เห็นทางซ้ายมือเนี่ยปกติแล้วมันเป็นโต๊ะทำงานจริงๆแล้วอ่ะสามารถทำเป็นโซนทานอาหารได้นะครับที่พิเศษไปกว่านั้นคือหลังเนี้ยเนื่องจากที่ว่าเป็นหลังริม เราจะมีพื้นที่ข้างบ้านค่อนข้างเยอะและมี space ค่อนข้างเยอะทางเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็ได้ทำการต่อเติมลงเสาเข็มเดี๋ยวผมพาไปดูว่าหน้าตาประมาณไหน แล้วเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะครับก็คือเป็นโซนส่วนข้างนอกที่ถ้าก่อนหน้านี้มันจะเป็นหญ้าปกติ แต่ว่าหลังนี้มันเป็นหลังริมแล้วก็มี space บ้านค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้ทางเจ้าของเนี่ยเขาเลือกที่จะ ตัดสินใจต่อเติมเพิ่มแล้วก็ลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านเลย อย่างที่ผมบอกว่าจริง ๆ มันทำได้ 2 แบบ ห้องนี้อันดับแรกเลยจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ แต่ผมบอกก่อนว่าจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถซอยเป็น layout อื่นได้อีกเยอะเลย 2 คือสามารถทำเป็นออฟฟิศได้ เพราะว่าหลังเนี้ยเคยทำตรงนี้เป็นออฟฟิศมาก่อนนะครับ สามารถตั้งโต๊ะได้อีกเยอะแยะแล้ว พนักงานก็จะมาทำงานกันตรงนี้ได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือห้องนี้ต่อเติมมาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงคือสามารถเดินทะลุไปที่ครัวไทยได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าครัวไทยที่นี่ใหญ่แล้วต่อเติมมาแบบจริงจังมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาประมาณไหน เชิญครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 นะครับ คือต้องบอกว่าชั้น2เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องนี้เป็นห้องหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ถ้าเราออกจากห้องนี้ไปขวามือจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับของชั้น 2 และห้องสุดท้ายก็คือห้องด้านหลังนี้ จะเป็นห้องที่วิวจะไม่ได้บล็อกอะไรเลย ซึ่งทั้ง 2 ห้องนี้จะเป็นห้องเดิมๆ ไม่ได้มีการตกแต่ง built-in แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นทั้ง 2 ห้องนี้เราสามารถแต่งได้ตามสไตล์เลยครับ และเดี๋ยวสุดท้ายต้นจะพาไปดูไฮไลท์ของหลังนี้ นั่นคือห้อง Master Bedroom ที่ชั้น 3 กันครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของหลังนี้เลย นั่นก็คือห้อง Master Bedroom นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมชอบมากเลยนะ คือเปิดประตูเข้ามาห้อง Master เนี่ย มันเจอกับตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ห้องน้ำก่อน แล้วค่อยเดินมาอีกนิดนึงถึงจะเป็นห้องนอน ซึ่งมันให้ feeling ว่ามันค่อนข้าง private และมันแบ่งโซนกันอย่างชัดเจน และอีกอย่างหนึ่งคือสังเกตเลยนะว่าห้อง Master จะค่อนข้างกว้างใหญ่มาก พร้อมกับระเบียงส่วนตัว และที่สำคัญเลยคือเขา built-in จัดเต็มจริงๆ มันรู้สึกได้เลยว่ามันหรูหรามากๆเลยนะ มัน feeling เหมือนแบบที่นี่คือห้องที่พักผ่อนจริง ๆ ของเรา และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่ตนจะไปสรุปเรื่องของราคาแล้วก็detail ให้ฟังเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูinsert ของบ้านหลังนี้อีกรอบกันก่อนนะครับ ถ้าถามผมว่าเอาจริงที่เนี่ยเหมาะกับใคร ผมรู้สึกว่าเหมาะกับครอบครัวที่มีตั้งแต่ 3-4 คนขึ้นไป เพราะว่าครอบครัวระดับนี้น่าจะต้องการพื้นที่บ้านแล้วก็ต้องการพื้นที่ใช้สอยระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่าการเดินทางเข้าไปทำงานในเมืองก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่อยากจะ spend time ในทุกๆเช้าเยอะเนี่ยผมแนะนำว่าโครงการนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่าทั้งเดินทางเข้าเมืองง่าย ขึ้นทางด่วนง่าย 5 นาทีถึงเลย แถมยังมีทั้งห้างเซ็นทรัลแล้วก็ตัดออกราชพฤกษ์ไปทางนนทบุรีได้ง่ายเหมือนกันโอเคและสำหรับใครที่รู้สึกว่าปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทาวน์โฮมผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกไม่ได้ชอบเหมือนกัน แล้วก็ รู้สึกว่ามันค่อนข้างอึดอัดในมุมมองผมนะ แต่เชื่อไหมว่าพอผมมาเห็นโครงการนี้แล้วยิ่งบวกกับการที่หลังเนี้ยมันเป็นหลังริมด้วยด้วยการออกแบบบ้านมีการต่อเติมนู่นนี่นั่น เราเข้าไปอยู่จริงๆมัน feeling เหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะครับในราคาที่มันเป็นแค่ราคาประมาณทาวน์โฮมและมันสามารถเดินทางเข้าเมืองได้ง่ายประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวผม recap เกี่ยวกับ ตัวบ้านให้ฟังอีกทีหนึ่งหลังนี้จะเป็นหลังริมของโครงการนะครับเอาจริง detail ของตัวบ้านของที่เนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกันทั้งโครงการนะครับอยู่ที่พื้นที่ประมาณ 20 ตารางวา ใช้สอยประมาณ 152 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแต่ว่าหลังที่เรา present วันนี้คือหลังริมไม่พอนะครับพื้นที่อยู่ที่ 39.2 ตารางวา แล้วพื้นที่ใช้สอยตอนนี้ต่อเติมเต็มจนกลายเป็นประมาณ 200 ตารางเมตรแล้ว กลายเป็น 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แล้วก็เป็นหลังริมอย่างที่ต้นบอกไป ต้นบอกก่อนเลยนะว่าหลังเนี้ยทางเจ้าของอ่ะเขาซื้อมาเกือบ 7 ล้านแล้วนะ และไอ้ที่เขาตกแต่งไปเนี่ยล้านกว่าบาทเกือบ 2 ล้านแล้ว ทั้งค่าต่อเติมลงเสาเข็มเฟอร์นิเจอร์ทั่วบ้าน อย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าแต่งออกมาค่อนข้าง luxury ตอนนี้ทางเจ้าของเขารู้สึกว่าเขายอมขายขาดทุนเลยเพราะว่าเขาอยากจะเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 7.59 ล้านบาทนะครับ7,590,000 บาทสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากนัดชมหรือเข้ามาดูบ้านจริงนะครับสามารถติดต่อต้นมาได้ผ่านทางบริษัทนะครับ Home Real Estate ทุกช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวต้นจะเป็นคนดูแลให้เอง สุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Home Real Estate ทุกช่องทางด้วยนะครับเพราะว่าเราก็มักจะผลิตสื่อแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังถัดไปจะเป็นโครงการไหนและดีลมันจะพิเศษแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ